เอานั่งจวน แล้วผัวไปใส่อะไรล่ะ มาส่งเงินให้เลย
เลิกกันไปแล้ว เอ้าเป็นหยังจังเลิกกัน เข้ากันบ่ได้นะ
เข้ากันบ่ได้
คือเข้ากันมาตั้งโดนแล้ว
โอ้ย ก็ตะกี้อ่ะมันมักเข้าข้างหน้า แต่อยู่ไปอยู่มา มันมักเข้าข้างหลังเสย
ฮะเข้าข้างหลัง
อ่ะจ่ายเที่ยว เอาเงินอันนี้ไปดาวน์รถเด้อ
ดาวรถเก๋งกินกันบ่
โอ้ย รถเก๋งสีดาวมาสิแตกยังคอยนะขายข้วยหน่อยเจ้าไปซื้อข้วยเล็กอีกตัว เจ้าสิได้มาไถหน้า
เฮ้ย สิไปหาเฮ็ดยากจังน่ะจ้างคนเอาก็ได้
อุ้ยเจ้านี่เนาะบ่ฮู้สมว่าราคาเขานี่มันตกจักยามไหนมันสิคืน เจ้าน่ะละขายเอง ไปซื้อ
เออเดี๋ยว
เที่ยวเที่ยวเที่ยว หลักก็ถ้าคอยเกิดโทรหาเจ้า โทรปุ๊บเจ้าต้องรับปั๊บมันมีตุกติก เจอดีแท้เข้าใจบ่
จ้า
เดี๋ยวคอยโทรหา ไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ยว่าไง แสว่ามีคาถาเรียกปูเรียกปลา คือมันได้จ้าตัวเนี่ย
เป็นย้อนมึงแล้วไปเหี่ยวเนี่ยคาถากูเลยเสื่อม
ไปทาโดนอะไรเนี่ยเรามันก็สิเบิ้ลแล้วเนี่ย
มึงเสียวอะไรกับกูปานเทพ
แต่เจ้าสั่งใจก็คอยอันนี้เราคอยได้ไม่เป็นเราเจ้าเนี่ย อย่านะเห็นมันตัวใหญ่กว่าคอยว่าญาติดอกเฮ้ยเจ้าว่าแกเขาคอยได้เฮ้ย
ตีมา
เฮ้ยเดี๋ยว ฟังเราเนี่ย ขอตีวันนั้น
ได้ตีมาตีถือกู มึงตีกูถือกูมึงว่ากูเต่าตีเหรอ
ตีรถผมไปปะ
เตะเลย เตะถือเฮ้ยเตะถือกี้
เตะเรา เรา เรา เราไป
เดี๋ยวโอ้ยเข้า กัดกันขึ้นมาเนี่ยเนาะมึงเจ้าเนี่ย
โอ้โหมึงว่าคนหมาเลยเหรอ
โอ้ยกับหมาฆ่ากันกัดกันนี่สิ แล้วมึงเจ้านี่เป็นหยังกันอยู่เนี่ย
ก็บักปานเทพนี่แหละกูสแตกเรามันนอนนึงมันจม
เอ้าท่านเจ้าล่ะพะยัยมาตัวคอยมามีคาถาเรียกปูเรียกปลา
กูไม่ได้ตัวมึงกูไม่ได้ตัวมึง
คอยนักไป
เฮ้ยเศร้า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  เฮ้ย ซ้ำเรานี่คอยซื้อให้เป็น10 ขวดก็ได้ตัวเดียว
10 ขวด ว้าว โอ้เพียว ขั้นดีปันนี่มีปัญหาอย่างบอกพ่อไง
เจ้าซอยเขาได้อีหลีติ
ได้
คันสั้น เคลียร์กับเมียข่อยให้แน่
จะเคลียร์อย่างนี้ยังไง
โอ้ยมันน่าเบื่อ ไปไสมาไสก็บ่ได้ไปดีนะเขา โทษจิกโทษเช็คอยู่ล่ะน่าเบื่อ
โอ้ยเรื่องแค่นี้เองบอกมีปัญหาเลยเสียเพียว เสียแผนปานเทพแล้วโลกได้ผลเลยดีเอาเดี๋ยวสิถ้าเมียมึงโทรมานะมึงก็เอาโทรศัพท์เนี่ยเปิดเพลงงานศพกุลสะกุศลธรรมากุศลธรรมา พอมันเมียมึงโทรมาปั๊บมึงรับสายโอ้อยู่แม่ศพอยู่แม่ศพขึ้นมอซัดขึ้นมอซัดแค่นี้เด้อแล้วเมียมึงมาโทรมาตามเลย
จังสันเลยเนี่ย เออท่านค่อยไปก็ได้
เดี๋ยวอย่าพาไป เรา10 ขวดกูละ
เขาว่าให้เราล่ะเท่ากับแซงมันบ่ดีดอก
โอ้ยแซงหาที่แกตอนเพียงไม่ตัวกูตอนเพียงเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วไปไงเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเป็นพี่ติอยู่ดีก็ต้องมาดับหน้านี่ผิวพรรณดีๆเสียเบิดบังเล็บที่นี่ดำมาแล้วยี่ รับมาได้
โอ้ยอดทนนะล่ะ ค่าเขามันตกก็ต้องใส่แรงงานจักหน่อยนึงล่ะ
เอานั่นจวน แล้วผัวไปไสเอาล่ะบ่ส่งเงินให้เลย
เลิกกันไปแล้ว เอ้าเป็นหยังจังเลิกกัน เข้ากันบ่ได้นะ
เข้ากันบ่ได้
คือเข้ากันมาตั้งโดนแล้ว
โอ้ย ก็ตะกี้อะมันมักเข้าข้างหน้า แต่อยู่ไปอยู่มา มันมักเข้าข้างหลังเสย
ฮะเข้าข้างหลัง
เอาก็ดีแล้วด้วยถือว่าเปลี่ยนรสชาติเนาะ
เปลี่ยน feel เปลี่ยน feel
เปลี่ยนรสชาติอย่างล่ะ มันไม่ได้มักเข้าข้างหลังข่อย มันมักเข้าข้างหลังผู้ชายมักเข้าข้างหลังผู้ชาย
ฮะกินงูติ
จะเอ๋สาวๆพักกันให้แดงอยู่จ้า
บ่มีตาติบ่เห็นติว่าดำหน้าอยู่นี่ทาไม่ได้
ผู้จบผู้งามมานี่บ่น่าพากันมาเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าเลยเนาะน่าสิพากันไปเป็นนางงามนางเอกที่ฮัดกว้างพุ่นนะ
โอ้ยก็เพราะบ่มีเงินนั่นล่ะแล้วดำมาดำหน้าแบบนี้
ฮะ บ่มีเงิน อ้ายมีเงินที่เอาใจเป็นบ่ล่ะคันเอาใจอ้ายเป็นซ้ำหน้าเนี่ยจ้างคนเฮ็ดก็ได้
แมนตี้
แม่นจ้า
โอ้ยอายเมื่อยหม่องใดอีกบ่น้องถึงนวดให้
โอ้ยคิดว่าดีเท่าไหร่ล่ะ อย่าเอาไปวะ
ขอบคุณค่ะ นี่จังหน่อย กินหลายๆอายสดชื่น
ว้ายสดชื่นสดชื่นสดชื่นจะไปนาง
กับแก้มกับแก้มกับแก้มโอ้ย
โอ้ยมัน อุ้ยเดี๋ยว
อีหยังไง
เมียไอ้โทรมา
เมียไอ้
เปิดเพลงงานศพให้แน่
เอานี่เราเปิดเพลงงาน
เอาจ้างแล้วเร็วเปิดให้แน่เร็ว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  ฮัลโหลที่รักบ่
ไอ้เพียว เจ้าอยู่ไสเนี่ย
ฮะ อายมางานศพได้ยินเสียงพระสวดบ่เนี่ย นี่แม่นี่เสียงพระสวดเนี่ย
พระสวดงานศพ งานศพบ้านเจ้าสิได้ไม่จัดตอนตี 2นั่นนี่ทายเป็นงานศพของเจ้าก่อนขอได้คอยจัดให้เจ้าไปอยุไซเดี๋ยวนี้ไอ้เพียวตี 2แล้วกลับมาเพื่อนเดี๋ยวนี้ว่าคันเจ้าสิตายสมใจเจ้าแท้กลับมา
ตาย กู
เพียว จะ บ้านี่เขาได้กินเหล้าบ่
ตอนนี้พาสาวๆนิทานก้อมมาดำนานะครับ เคยดำนาเปล่า เคยดำนาเปล่า
ไม่ได้เล่นฝนตกบ่เคยดับหน้าเลย
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
ไปไปไปได้ไปไปไปได้
ไก่โตแม่เบิดเราเบิ่งทรงเป็นโรคซึมเศร้าใจเหงา คือเจ้าของใจ